ภาพยนตร์เรื่องพนอนะครับ ใครที่เป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ของจักรวาลลองของ รับรองได้ว่าเวอร์ชั่นนี้หนักหน่วงสยองเข้มข้นมากกว่าเดิมแน่นอนนะครับ แล้วก็ใครที่เหมือนจะมีคำถามว่าไม่เคยดูจากภาคหนึ่งภาคสองมาเราสามารถดูเรื่องนี้ได้เลย เพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นจุดเริ่มต้น อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็เติบโตไปพร้อมกับตัวละครพนอว่าเขาต้องเจออะไรบ้าง แล้วทำให้สุดท้ายทำให้เขากลายเป็นคนที่น่ากลัวคนนั้นได้อะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนด้วยนะครับ สิบหก มกราคมนี้ครับ ในโรงภาพยนตร์
ครับอ่ะพนอบ้างดีกว่าเอาพนอฝากบ้างครับเชิญเลยครับ
ค่ะ ฝากผลงานที่เชียร์ก็จำตัวเองไม่ได้เหมือนกันค่ะ ตอนดู trailer ครั้งแรกก็แบบหนูมีซีนนั้นไปด้วยใช่จริงเหรอ อะไรเงี้ยจำตัวเองไม่ได้เลยค่ะ ก็เอ่อฝากภาพยนตร์เรื่องพนอด้วยนะคะ ทุกฝ่ายเต็มที่มากๆ ทีมนักแสดงอยู่กันยันเช้าหลายวันอยู่เหมือนกัน แล้วก็เอฟเฟกต์อะไรนะ สิ่งมีชีวิตทั้งหลาย ก็เราเผชิญมาจริงๆ <laughs> เราใช้ความกล้าในการทำภาพยนตร์เรื่องนี้มากๆ
อืม
เพราะฉะนั้นก็ทุกคนเต็มที่มากทีมงานเบื้องหลังแล้วก็ ซี จี ต่างๆ ที่หนูก็เพิ่งเห็นใน trailer วันนี้เหมือนกันว่ามันสุดยอดมากๆ
อืม
รู้ว่าต้องทำงานหนักมากๆเลย ก็ขอบคุณทีมงานทุกคนนะคะ แล้วก็ขอฝากแฟนๆภาพยนตร์จักรวาลลองของรวมถึงทุกคนที่ชื่นชอบหนังสยองขวัญมารับความสยองจากภาพยนตร์เรื่องนี้กันเต็มๆไปได้เลยค่ะ
คร
ขอบคุณค่ะ
ั บต่อมาครับคุณน้ำตาลครับเชิญเลยครับ
ก็ยังไงก็ฝากด้วยค่ะ ทุกคนพูดไปหมดแล้วเนาะก็ยังไงฝากด้วยนะคะ วันที่ สิบหก มกราค่ะ มาเสียวสยองทุก สอง นาทีพร้อมกัน
นี่นะครับเสียวสยองทุกสองนาทีแฮชแท็กเลย <laughs> ต่อมานะครับน้องบิมครับอันนี้ต้องบอกว่าอย่างที่บอกก็น่าจะเผชิญความกลัวถึงขนาดเอาตุ๊กแกไปเล่นข้างนอกได้แล้วนะวันนี้เชิญเลยครับ
เอาจริงๆขนาดไปเล่นข้างนอกก็ยังกลัวอยู่เลยนะคะ ค่ะ ค่ะทุกคนก็พูดไปหมดแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ สิบหก มกรานี้นะคะ เชื่อว่าทุกคนต้องรักตัวละครทุกตัวแล้วก็ทุกคนเต็มที่มากจริงๆค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ
ครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยแจ็คกี้ครับเชิญครับ
ครับผมก็อยากฝากจริงๆอีกสักรอบหนึ่งครับผมบอกเลยว่าพนอไม่ได้มีแค่ความเสียวสยองแน่ๆจริงๆมันมีเรื่องของภูมิหลังตัวละครเรื่องของรายละเอียดตัวละครว่าทำไมพนอถึงกลายมาเป็นพนอในวันนี้ครับผมก็ฝากด้วยครับ สิบหก มกราคมทุกโรงภาพยนตร์ครับ
ครับผมทุกคนครับขอเสียงปรบมือให้กับทีมนักแสดงผู้กำกับแล้วก็ทีมงานทุกคนนะฮะทุกภาคส่วนให้กับพนอนิดนึงครับนี่แหละครับที่เรารอ
ครับ